สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมา ดูในส่วนของวงจร นิวเมติกลม 3 นะครับ ซึ่งวงจรนี้ก็จะเป็นการทำงานของลูกสูบ2ตัวทำงานต่อเนื่องกัน แต่เงื่อนไขของเราจะให้ ทำงานแบบ cascade ก็คือแบ่งเป็นกลุ่มๆนั่นเอง นะครับก็คือเงื่อนไขของวงจรนี้ก็คือสั่งให้ลูกสูบ B ออก B กลับ A ออกและ A กลับ ต่อเนื่องกันเลย แต่ว่าถ้าเราใช้แบบลูกกลิ้งธรรมดาเราจะ เวลาเราต่อวงจรแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดสัญญาณชนกันได้ เนื่องจาก เงื่อนไขแรกก็คือสั่งให้ลูกสูบ B ออกสัญญาณที่สั่งให้ ลูกสูบเคลื่อนที่ออกเนี่ยยังค้างอยู่อาจจะสั่งให้ลูกสูบ B กลับมาเนี่ยไม่ได้ อาจจะเกิดการชนกัน ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาของวงจรนี้ก็คือ ต้องแบ่ง กลุ่มนั่นเองนะครับ โดย การต่อวงจรของเราก็เหมือนเดิม มีแรงจ่าย มี อุปกรณ์ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นวาล์ว 5/2 ทั้งหมดเลย ตัวนี้ใช้สำหรับ cascade นะครับ ตัวนี้ใช้แบ่งกลุ่ม สำหรับกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 ส่วนตัวนี้เป็น main valve ของลูกสูบแต่ละตัว ลูกสูบ A ลูกสูบ B นั่นเองนะครับนอกนั้นก็เป็นลูกสูบ2ตัว ลูกสูบทำงาน2ทาง2ตัว แล้วก็ มีลูกกลิ้ง ลูกสูบ1ตัวมีลูกกลิ้ง2จุด ตัวนี้เป็นลูกสูบ A ตัวนี้ก็เป็น A0 A1 ต่อไปลูกสูบ B ก็ B0 B1 นั่นเองนะครับวงจรนี้ก็อุปกรณ์ค่อนข้างน้อยนะครับ ค่อนข้างน้อย ถ้าหากเราต่อตามวงจร ก็จะง่าย เพราะว่า เงื่อนไขหรือวงจรหรืออุปกรณ์นั้นไม่เยอะนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ วงจรกันนะครับ เราจะต่อจากด้านล่างขึ้นด้านบนนั่นเอง ด้านล่างหมายว่า จะ มีวงจร cascade อยู่1ตัว ก็คือ วาล์ว 5/2 1ตัวสามารถแบ่งเป็น2กลุ่มได้ ก็คือถ้าออก A ก็เอาไปที่กลุ่ม 2 รู B ไปที่กลุ่ม 1 นั่นเองตามแบบเลย เราจะมาต่อด้านล่างก่อน ด้านล่าง แรงจ่ายไปที่รู P ของ B1 B1 อยู่ไหน อยู่นี่ นั่นเองนะแรงจ่ายไปที่ P ของ B1 ต่อเข้าไป ต่อไปรู A ของ B1 มาที่รู Z ของ cascade ก็คือกลับมาที่ตัวนี้นั่นเอง ที่รู Z ก็คือทางด้าน ซ้ายนั่นเอง ต่อไปตัวนี้ แรงจ่ายต้องต่อไปที่เมนวาล์วด้วย ต่อที่เมนวาล์ว ก็คือต่อที่ cascade คือวาล์ว5/2ต่อไป แรงจ่ายต่อไปที่รู P ของ A1 A1 อยู่นี่ ก็โยงไปหากันนั่นเอง ต่อไปรู A ของ A1 ไปที่รู Y ของ cascade ก็คือตัวนี้นั่นเอง ก็คือทางด้านขวานั่นเอง ต่อไป วงจร ตัวนี้ที่เป็นเส้นสองเส้นนี้คือท่อลม สมมติว่าเป็นท่อลมเส้นที่1เส้นที่2แล้วก็ต่อแยกออกไป แต่ว่าของเราเนี่ยไม่ได้มีท่อลมยาวๆเลยนะดังนั้นเราก็ใช้แค่3ทางในการต่อ เท่านั้นเอง ดูซิว่ามันโยงไปไหนบ้าง จุดที่1ออกจากรู A ก่อนก็ได้ ออกจากรู A ไปเชื่อมที่ P ของ B0 แล้วก็ไปที่รู Y ของ main valve 2.1 ก็แค่ ออกจากรู A ของ cascade แล้วก็ไปเชื่อมอีก2จุดที่เหลือเท่านั้น ออกจาก A ไปเชื่อมที่ P ของ B0 B0 อยู่นี่ แล้วก็โยงไปที่รู Y ของ main valve 2.1 รู Y ก็คือตัวนี้นั่นเอง ต่อไป ทางด้านรู B ต้องใช้3ทางเหมือนกัน รู B ของ cascade โยงไปที่รู Y ของ main valve 1.1 และโยงไปที่รู P ของปุ่ม start หรือหมายเลข1นั่นเอง รู P หรือหมายเลข1ก็เสร็จแล้วสำหรับการต่อ3ทาง เหลือด้านบนเราตามเก็บให้ครบเท่านั้นเองครับอันนี้เราต่อไปแล้ว เข้า P ของ B0 เหลือรู A ที่ต้องต่อรู Z ของ main valve 1.1 ก็คือตัวนี้นั่นเอง ร้อย ทางด้านขวาของเมนวาล์วเราต่อ3ทางขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ต่อมาแล้วนะครับ ต่อไป แรงจ่ายต่อไปที่เมนวาล์วตัวนี้ด้วย เราก็ต่อขึ้นไป เมนวาล์ว 1.1 ต่อไปด้านบนก็ต่อ A ก็ต่อไปที่ลูกสูบ B ก็ต่อที่ลูกสูบต่อตามแบบเลย โอเคเรียบร้อย ลูกสูบ A เรียบร้อยเหลือลูกสูบ B ลูกสูบ B ไล่สองฝั่งนี้ให้ครบนะครับ ตัวนี้ มาจากรู B รู B ตัวนี้เราต่อ3ทาง มาที่รู Y ของเมนวาล์ว 1.1 และต่อมาที่ปุ่มรู P ของปุ่ม Start ใช่ไหม เข้าที่รู P ออก รู A รูหมายเลข2ไปที่ รู P ของ A0 A0 อยู่นี่ ต่อไป รู A ของ A0 ไปที่รู Z ของเมนวาล์ว 2.1 ที่รู Z นั่นเอง ส่วนที่เหลือก็จะเป็น แรงจ่ายที่เมนวาล์ว แรงจ่ายที่เมนวาล์ว แล้วก็ ลูกสูบ ก็คือออกที่รู A ทั้งสองรู ออกที่รู A ที่ลูกสูบ แล้วก็รู B ที่ลูกสูบเช่นเดียวกันซ้ายเข้าซ้ายขวาเข้าขวาตามแบบนะ ต่อไป เราจะต่อใช้งานก็ต้องเช็คแรงจ่ายเหมือนเดิม ครับ แต่ ในแบบของเราเนี่ยมีแรงจ่าย ที่ไปใช้ทั้งหมด 5 จุดที่ B1 cascade A1 เมนวาล์วทั้งสองตัวด้านบน เมนวาล์วทั้งสองตัวด้านบน รูลมมันเหลือดังนั้นเราก็ทำการปิดมันไว้ จากนี้มีสาย ที่มัดปลายไว้ไม่ให้แรงดันออกก็ เช็ค ให้ดีว่ารูลมเหลือหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปหาแรงจ่ายมา แรงจ่ายของเราก็จะ ต่อแรงปัจจัยมา ทดสอบการทำงาน B ออก B กลับ A ออก A กลับนั่นเอง B ออก B กลับ A ออก A กลับ นี่คือการทำงานของวงจร นิวเมติกลม 3 นั่นเอง